เรากำลังอยากกินไวน์ เราจะมากินคอนพับอร่อยกับคอนพับไม่ใช่คอนพับนี่หว่า ค็อกเทล เขาบอกให้เราเผา ทำไมต้องเผาค็อกเทลจะเฮ้ย ยังไม่ได้จุดไฟเลยไม่ใช่ หยิบค็อกเทลมาแล้วเคลี้ยงทิ้ง กินอืมเอาใช้ได้ อืม เขาบอกว่าการ crafting ในเกมนี้นี่เขาจะเน้นความสมจริง เดินกลับไปณที่นั่งของท่าน รู้สึกว่านี่จะเป็นการบินที่ยาวนาน ถึงแม้ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะนานอย่างที่ผมคิดเอาไว้ ก็ตาม อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ ทำไมทำไมเรานี่ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ทำนายอะไรแม่นยำนะฮะ และรู้สึกว่าจะอัปมงคลทุกทีเลยนะฮะ นะฮะโซฟาโซฟายุบ โซฟายุบ อืม โอ้เราอยู่ใต้น้ำเราอยู่ใต้น้ำขอดู จี พี เอส จี พี เอส นักบินไปไหนนักบินไปตายเกลี้ยงแล้วเฮ้ยจะเหลือเลยทำไมไม่ไปไปสิวะ ไป เออต้องให้ได้อย่างนี้สิ ไปเออ แพ้ชูชีพแพ้ชูชีพ อืมใช้ได้ วู้ เช้าที่แสนสดใสกับไม้พายของฉัน ทำไมมันมีซ้ำเกาะเอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ มีคนสอนไว้ว่าให้เลือกไปเกาะที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้ามีสองเกาะอยู่ใกล้ก็จงเลือกเกาะที่มีของอยู่ข้างในนั้น ไม่ใช่ต้นไม้นะครับหมายถึงเรือ เรากำลังเดินทางไป ที่เกาะแห่งคอนพับที่ไหนก็คอนพับอร่อยสักพักฮะฮูฮูฮ่าฮ่า วี วู วู อืม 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 เราประสบความสำเร็จพายเรือขึ้นบกวู้ ไม่ไม่นี่มันแย่มาก แล้วแล้วเราก็เจอเรือเปิดเปิด ฮ่า ได้อะไรมา ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วอะ เราใส่อยู่ ทำไม โอ้ เอช ดี โอ้ มันดูไม่เห็นจะดีขึ้นเลย เฮ้ย เฮ้ย ดีเว้ย ดีดีดี อืม ใช้ได้ ปลาดาว มีคนสอนเราไว้ว่าปลาดาวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่า วู้ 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 กระโดด กระโดด ชอบ ฮะ ชอบ ฮะ ฮุช ฮะ ชอบ ฮะ ชอบ ฮะ ก็ วู้ วิ่ง จะไปไหนนี่นะปลาดาวนี่มานี่ วันนี้เราจะต้อง ทำการ สร้างหอกไปล่าปลา ที่จะ โอ้ทำไมมันหลายขั้นจังอืมอืมเอาเหรอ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 จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม อืมขอดูนาฬิกาหน่อย อืมฟังก์ชันอะไรของมันเนี่ยบอกความเร็วได้ด้วย สงสัยต่อตรงกับเส้นเลือดเดี๋ยวก่อนนะ วันในการเอาชีวิตรอดโอ้โห ฟังก์ชันเขาดีมาก กี่ท่อนเนี่ย ทำไมครั้งก่อนที่ผมเล่นมันมีสี่ท่อนเอาสี่ท่อน วู้ เราจะบินบินไปสู่ท้องฟ้า มาจากอะไรวะ Awesome หืม หืม Diverse late Awesome What เอาไปเลยไปไม่เห็นอยากได้เลย Diverse late ถ้าเก็บไว้ก็เก็บอ่ะเก็บไว้ Awesome Awesome เจ๋งมาก มันเจ๋ง เจ๋งตรงไหนเนี่ย Diverse late คืออะไร อืม Diverse late นี่ง่าฟังก์ชัน มาตัดยักก้ากัน เราจะเอาถั่ว เอาถั่วมา รู้สึกว่าอัปเดตใหม่นี้เขาจะมีการอ๋อ ก่อนอัปเดตนี้รู้สึกว่ามันหักไปถึงโคนเลย ตัดนี่เปลืองมาก โอ้ เอาหินมานี่โอ้สติ๊กฟรีเอาไป โอ้โอ้โอ้มีอีกอันหนึ่ง มีหินด้วยว่ะเอามาให้หมด วู้ วันนี้เราจะมาสร้างหอกเพื่อการเอาชีวิตรอดระดับ professional เข้าไป วู้ วู้ แล้วก็จะมาทำให้หินนี่เละ ไม่ แตกกลายเป็นชิ้นเนื้อ คลิป X มา อืม ใช้ได้ เจ้าก้อนหินเจ้าจงแตกกลายเป็นชิ้นเนื้อ ดูให้เห็นได้เลย ก้อนหินจะแตกแล้วอีกนิดนึง แค่นิดเดียวแตกซะเจ้าก้อนหิน จะเข้าไปข้างในแตก อือหือ แตกได้โคตรเท่ อืมอืมฮ่า ไม่มีใครสามารถเอาชนะข้าได้แล้วในปัตตภี อืมดำดิ่งสู่ก้นทะเลลึก ปลาอุดมสมบูรณ์จก จก ระยะประชิดอย่างนี้มันยังจกไม่โดน คนหรือควายเนี่ย อย่าให้รู้นะเนี่ยคนหรือควาย ไอ้ปลาบ้า ว่ายเร็วอย่างกับคนบ้า มันจะเร็วไปไหน มันเร็วเหรอมันเร็วเหรอ อืมใช้ได้ มีคนสอนเราไว้ว่าต้องใช้ขวานให้คุ้มค่าที่สุด เอาอันนี้ Potato plant มันฝรั่ง ขอบคุณ เอาสติ๊กมาดีมาก โอ้ก้อนหินด้วยแจ่มเลยเอามาเนี่ย เนี่ย ของเต็มอ่ะ ปลาน้อย อืมคนบาปคนป่าอย่างนี้กินปลาดิบไปไหม วู้ เรามีคอนพับที่ไหนก็คอนพับ อร่อยสักพักฮะฮูฮู ฮ่าฮ่า จำกำเนิดเป็นแคมป์ไฟณที่นี้ หุ่มบะหุ่มบะหุ่มกะ วู้เขายังไม่ได้จุด วู้ ปิ้งมันวู้ ปิ้งไม่ได้นี่ปิ้งดิ ปิ้ง แน่ เอียงเหรอไฟ แย่แย่แย่ แย่มาก มากที่สุด เราจะไปผจญภัยกัน ตัวอะไร อืมไอปลา Sadine กล้าหนี เออหายใจ นี่คือ National Geography เรากำลังถ่ายภาพการล่าของคนกับปลา Sadine คนชนะ วู้ ในวันวันหนึ่งเราล่าปลาเป็นอาหารถ้าปลาทะลุตัวได้ไง Sadine I am a sardine master the master of sardine Hey where you going You must be my friend เกมนี้นะฮะเราค่อนข้างจะร่างกายแข็งแรงเราสามารถ ว่ายน้ำทะลุแนวปะการังได้โดยไม่มีการบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว คนหรือควายวะเนี่ย ได้เวลาย่างปลากินแล้วใช่ไหมจ๊ะ ลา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  วู้วู้วู้ ปลาปิ้ง เย้ วู้ ปลาปิ้งดิ ปลาอย่าดิ้นดิ นี่ไงดิ้นไงชอบดิ้นไง ไอ้พวกปลาบ้า อืม จะดิ้นทำไม นี่ท้าทายอำนาจมืด ดิ้นกันเหลือเกิน แม่งแม่งห่างๆเลย เออเนี่ยให้มันหนีสองตัวนี้เนี่ย ดิ้นกันเก่งเหลือเกินดิ้นกันเป็นอาชีพไง มีอาชีพเป็นปลาดิ้น อืมปลามีอาชีพดิ้นเลย อาชีพปลาเขาก็เจ๋งจริงๆอืม ไม่ได้มีความได้เรื่อง ถือได้ไหม อ๋อน้องค่อยๆถือแล้วก็วาง ถือทิ้งไว้ง่ายเลยทีนี้ ไอปลาปิ้ง อันนี้ไงปลาหมู เนี่ย เนี่ย ปิ้งทีละตัวไง ปิ้งแม่งกินแม่งดิบๆเลย เป็นคนโฉด อืมไม่ได้อีก เฮ้ย ทิ้งไว้งี้แหละวู้ ไปหาชาร์กี้จอร์ดกันชาร์กี้โจนส์ หลังจากที่ผมได้ไปดูอัปเดต log ของเกมนี้มานะฮะเขาบอกว่า อีกไม่นานนะฮะจะมีการเพิ่มปลาวาฬเข้ามาในเกม มีของบอ ซากเรืออันเท่าขี้มดมันจะไปมีอะไรวะ พี่ตำตำอยากกินปลาดาวอะพี่ เฮ้ย ไข่ในหิน ไม่ใช่ หีบนี้มันน่าเก็บของไว้ข้างในมากเลย อยากทุบหีบนี้มากเลยจริงๆนะ หีบนี้ก็คงจะขนย้ายอะไรบ้าบอคอแตกแหละ ก็ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้อะไรมากมายได้แค่นี้แหละ ก็คงต้องขอจากลาคุณผู้ชมมันเป็นที่รัก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
Outside.